อ่า สิบแปดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะครับ มาคุยกันในช่วงสุดท้ายของรู้ทันข่าว เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็รับชมรับฟังได้ผ่านทางเพจ Facebook สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ และเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์เนาะ
ค่ะ
เราก็จะมีคอลัมน์ประจำกับคอลัมน์นี้ครับ
อืม
ประสาประสาน เรื่องดีๆ ของคนดีๆ โดยประสารมฤคพิทักษ์
อาจารย์ประสานมฤคพิทักษ์นะคะ อดีตสมาชิกวุฒิสภา แล้วก็อดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาตินะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยจะได้มาคุยกันนะ เรื่องน่าสนใจมากเลยนะคุณป๋อง
ครับ
กาแฟต้นเดียว
กาแฟต้นเดียวเหรอเอ๊ะแสดงว่า
เอ่อ เราจะจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่างไร
แสดงว่ากาแฟต้นนี้ต้องมีความพิเศษนะพี่
ใช่ค่ะแน่นอน
คุณประสานมฤคพิทักษ์ถึงได้หยิบยกขึ้นมาพูดเรื่องนี้
ค่ะ
อ่ะ ไปฟังจากท่านเลยดีกว่านะครับคุณประสานมฤคพิทักษ์อยู่ในสายแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชลินนาคุณทิติวัฒน์ครับสวัสดีครับ
อ่า เห็นพี่
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ประสานบอกไว้ว่าอยากพูดเรื่องกาแฟต้นเดียวเหรอครับ
หอมกลิ่นกาแฟขึ้นมาเลย
<laughs>
<laughs> เรื่องกาแฟต้นเดียวเนี่ยเป็นเรื่องที่ผม <coughs> พอดี พลิกดูบันทึกเก่าก็เลยพบว่าเมื่อ สี่ปีที่แล้วเดือน
ครับ
พฤศจิกายนเนี่ยนะฮะผมกับเพื่อนๆ คือเพื่อนที่เรียน รัฐศาสตร์จุฬาด้วยกันเนี่ยนะครับซึ่ง
ครับ
จะว่าไปแล้วนี่ตั้งแต่ปี เอ่อ เรียนตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบนี่มันก็ ห้าสิบสี่ปีแล้วนะฮะ
ครับ
ทีนี้ทีนี้มีฮะเมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ยเดือนพฤศจิกายนนะผมกับเพื่อนๆรัฐศาสตร์จุฬา พากันไปดูกาแฟต้นเดียว
อืม
กาแฟต้นเดียวเนี่ย เจ้าของบ้านเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ยี่สิบสองบ้านหนองหล่น
ครับ
ตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านคนนี้ชื่อเป็นปากกากเยอนะฮะเป็นปากกา
อ๋อเหรอครับ
บางคนเรียกปากกากยอ
ครับ
ปากกากยอคนนี้ชื่อว่าพระโยตาโร่
อืม
พระโยตาโร่ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ยี่สิบสองนั่นเอง
ครับ
นี่ และบริเวณพื้นที่เนี่ยฮะบ้านหนองหล่นเนี่ยเป็นพื้นที่ดอยอินทนนท์
อืม
ก็สามารถเดินทางโดยรถยนต์ไปถึงพื้นที่ได้เลยที่บ้านนั้นนะครับ
ครับ
เรื่องที่น่าสนใจก็คือพื้นที่บริเวณเนี้ยเป็นพื้นที่ซึ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ย พระราชทานกาแฟทดลองปลูก เป็นกาแฟทดลองปลูกพันธุ์อาราบิก้า
อื
ก็พระราชทานไว้จำนวนทั้งหมดสองร้อยต้นเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบสี่
ม ครับ
แล้วก็ให้ชาวปกากยอที่บ้านเนี้ยบ้านหนองหล่นเนี่ย ปลูกเป็นพื้นที่แห่งแรกของประเทศไทย
อ๋อ
ปลูกมาปลูกทำไมปลูกเพื่อที่จะทดแทนการปลูกฝิ่น
อื
อืม
ม
คือคือปกกยอตอนนั้นเขาก็ปลูกฝิ่นกันมากมายนะเขาก็
ครับ
มันก็เป็นรายได้อะการปลูกฝิ่นก็เป็นรายได้ทางหนึ่งนะฮะ
อืม ครับ
ทีนี้เรื่องของเรื่องก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยทรง มีสายพระเนตรยาวไกล ก็ ปรารถนาทรงปรารถนาที่จะให้ปลูกกาแฟแทนฝิ่น และบนพื้นที่ที่บริเวณนั้น ก็ทรงศึกษาว่าสามารถจะปลูกกาแฟได้
ครับ
นะเมื่อพระราชทานไปเมื่อปีสองห้าหนึ่งสี่ จำนวนสองร้อยต้นเนี่ยก็ให้ให้ให้ปลูกกัน และปรากฏว่าอีกเอ่อ ต่อมานะครับคือปีสองห้าหนึ่งเจ็ด
ครับ
หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดก็อีกสี่ปีต่อมาเนี่ย
ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าก็เสด็จไปไปที่นั่นอีกแหละเพื่อจะทอดพระเนตรว่าเอ๊ะเป็นยังไง
อืม
ที่พระราชทานสองร้อยต้น พันธุ์อาราบิก้ากาแฟเนี่ยจะเป็นยังไง
ครับ
นี่การเดินทางในในเวลานั้นเนี่ยนะ เวลาลงจากรถเนี่ยจะต้องเดินเท้า เขาเรียก จุดที่ต้องเดินเท้าคือหมายถึงจอดรถเนี่ยเขาเรียกดอยอ่างกา
ครับ
ซึ่งมันจะต้องมีการผ่านเขาเรียกสามม่อนดอย สามม่อนดอยคือดอยเล็กๆเนี่ยกว่าจะถึงบ้านหนองหล่มเนี่ยมันต้องผ่านสามม่อนดอยด้วยกัน
อืม
ทีนี้ผมเนี่ยบังเอิญเป็นความบังเอิญพอดี ผมได้รู้จักกับ พลตำรวจเอกวสิทธิ์เดชกุญชร
ครับ
อืม
แล้วมีโอกาสไปที่ เกาะสมุยด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
เกาะสมุยเมื่อ บันทึกไว้เลยหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ครับ
ตอนนั้นตอนนั้นท่านท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ พลตำรวจเอกวสิทธิ์เดชกุญชรเนี่ยท่านเป็นอดีตนายตำรวจราชองครักษ์
อื
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าพระเจ้าอยู่หัว
ม ครับ
ท่านก็เล่าผมฟัง เล่าผมฟังบอกว่า หม่อมเจ้าภีสเดชรัชนีซึ่งเป็นผู้อำนวยการโครงการหลวง ทรงขอให้เดินเท้าอีกราวหกกิโลเมตร เพื่อเสด็จไปดูกาแฟต้นนั้น ผมก็ทักท้วง ว่าแค่กาแฟต้นเดียวทำไมจะต้องรบกวนใต้เบื้องยุคลบาทให้ทรงเหนื่อยขนาดนี้
อืม ครับ
คือหมายความว่าท่านวสิทธิ์เดชกุญชรเนี่ยทักท้วงหม่อมเจ้าภีสเดชรัชนี
ครับ
ว่าทำไมจะต้องรบกวนใต้เบื้องยุคลบาทไปดูแค่กาแฟต้นเดียวนะปรากฏว่าไงรู้ไหมครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยก็ส่งเรียกผมไปถาม เรียกผมหมายถึงเรียกพล พลตำรวจเอกวสิทธิ์
ครับ
เรียกผมไปถาม ถามว่าได้ทราบว่าโกรธหม่อมเจ้าภีสเดชใช่ไหม
อืม
ผมก็ตอบทันทีว่าใช่พระเจ้าค่ะ
อืม
เพราะกราบทูลเชิญเสด็จตั้งไกลไปดูกาแฟเพียงต้นเดียว
อืม
อืม
พระเจ้าอยู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าก็ทรงรับสั่งบอกว่า นะรับสั่งหมายถึงรับสั่งกับพลตำรวจเอกวสิทธิ์เนี่ย
ครับ
ท่านรับสั่งว่ารู้ไหมว่ากาแฟต้นเดียวสำคัญอย่างไร
อืม
อืม
ชาวเขาปลูกฝิ่นมาตลอดชีวิต ถ้าไร่หนึ่งเขาปลูกกาแฟหนึ่งต้น
ครับ
เท่ากับเขาก้าวหน้าขึ้นมาแล้ว อย่าไปตีค่าแค่กาแฟต้นเดียวสิ
อืม
นี่คือพระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
อื
ค่ะ
พลตำรวจเอกวสิษฐ์ก็บอกผมนิ่งอึ้งไปเลย
ม <chuckles>
ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาความคิดของผมเปลี่ยนไป ผมไม่มองอะไรแบบผิวเผินอีกต่อไป เพราะว่าผมได้พบว่าในเวลาต่อมาเนี่ยปลูกกาแฟหนึ่งไร่มีรายได้ราว สองหมื่น บาท
ครับ
ในขณะที่ปลูกฝิ่นตอนนั้นน่ะไร่หนึ่งได้เพียง สองพัน บาทเท่านั้น
อืม
นี่ก็เป็นบทเรียนที่มีค่ามากของพลตำรวจเอกวสิษฐ์เดชกุญชรซึ่งซึ่งเล่าสู่กันฟังแล้วก็ก็เป็นเรื่องเป็นราวมีการบันทึกไว้ด้วยนะครับว่าเรื่องของกาแฟต้นเดียว
อื
ฟังดูแล้วเป็นยังไงครับคุณสลินนาคุณทิติวัฒน์
ม โอ
โอ้โฮ ประทับ้ใจมากค่ะอาจารย์
เนาะกาแฟต้นเดียวมีความหมายมากจริง
อืม
ๆ นะครับ
ใช่ไหมครับคือ
อืม
อืม
มันต้นเดียวก็จริงแต่ว่าในเวลาต่อมาเนี่ยมันมีมีมีค่ามหาศาลเพราะฉะนั้น
ครับ
อย่าไปดูถูกกาแฟต้นเดียวนี่ก็เป็น
ค่ะ
อืม
อีกบันทึกหนึ่งซึ่งสามารถจะ รู้สึกได้ถึงถึงถึงสายพระเนตรที่ยาวไกล
อืม
ยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับนะ
กาแฟโครงการหลวงนี่อย่างอร่อยเลยนะ
ครับ ใช่ <laughs>
หลาก หลากหลาย
เยอะ
เออ
ชนิดด้วยนะคุณ
อร่อยนะ
ใช่นะครับอืม
ป๋องใช่ทั้งชาทั้งกาแฟเลยค่ะ
ครับ ครับ
อืม
อาจารย์
คือเรื่องของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านี่ทรงมี
ครับ
เรื่องราวเยอะแยะมากมายที่ ที่ที่ได้ฟังแล้วก็มีแต่ความอิ่มเอิบมีแต่ความรู้สึกที่ดีมีมีแต่ความ เอ่อความความปลาบปลื้มปิติว่าเป็นเป็น เป็นอะไรเป็นอัจฉริยะของพระองค์ท่านเป็นเมตตาธรรมเป็น กรุณาธรรมของพระองค์ท่านซึ่งซึ่งยากที่จะหาได้จากที่ไหนครับครับ
อืมค่ะ
อืม ครับ
ครับทีนี้เพลงเพลงที่อยากจะเอามา
ครับ
เล่าสู่กันฟังในที่นี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่เล่ามาแต่ว่าเพลงนี้มัน
ครับ ครับ
มีความคลาสสิกในตัวของมันเอง
อ๋อ
ชื่อว่าเพลงทาสเทวี
ดิฉันชอบนะเพลงเนี้ย
ทาสเทวีของคุณชรินทร์นันทนาคร
เพลงทาสเทวี
อืม
ใช่ไหมครับ?
คุณคุณทิติวัฒน์คุณสรินาเคยได้ยินไหมบุญฉันมีแต่คงไม่ถึงฟ้า
ฟ้าจึง
อ้อ
จึงไม่เวทนา
ไม่เวทนา
ครับ คลาสสิกมากประโยคนี้
คอยเฝ้าแต่คอยทุกคราดวงจันทราไม่ลอยเลื่อนมาใกล้เรา
ครับ
เลื่อนมาใกล้เรา เธอเป็นดอกฟ้ารู้ไหมว่าเราเป็นดังทาสเทวี
อืม
แม้นไม่ปราณีทาสนี้คงระทมอยู่ร่ำไป
อ๋อ
อาจารย์ก็มาขนาดนี้ อาจารย์ เอ่อ ร้องเลยดีไหมคะ
สักท่อนไหมครับ?
<laughs>
<laughs>
เอ่อร้องเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวชรินทร์หมองเหรอครับ <laughs>
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณชรินเดี๋ยวคุณชรินนันทนาครจะตกงาน
เออ
เอาวันนี้
เพลงนี้นี่เป็นเพลงคลาสสิก
ค่ะ
ที่ว่ามันคลาสสิกเพราะว่ามันเป็นความรักต่างชนชั้น
ครับ อื
ซึ่งดูเหมือนยากที่จะเป็นไปได้
ม ครับ
อืม
นะรักระหว่างอะไรรักระหว่างทาสกับเทวี
อื
อื
ม
ม ค่ะอาจารย์คะ เดี๋ยวรบกวนเช็คสายสักนิดนะคะ
อา เดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานต่อใหม่ได้นะครับ
ดูเหมือนว่าสายจะหลุดนะแหมกำลังจะได้ฟังพอดีเลยเพลงเนี้ย
ครับ โอ้โฮกำลังทาสเทวีพอดี
คลาสสิกมากนะคุณป๋อง
ครับ แต่ว่าจะแอบเล่าให้คุณผู้ชมฟังใน ใน เอ่อ ใน ในระหว่างต่อสายนะครับ ทางเพจ Facebook เนี่ย มีคุณผู้ฟังของเราแนะนำบอกว่าอยากฟังเพลงโลกหมุนเวียนของสุนทราภรณ์
อืม
เนื่องจากดูการเลือกตั้งของอเมริกาแล้วอยากฟังเพลงนี้ขึ้นมา
ใช่ ขอบคุณนะคะสำหรับความเห็นอาจารย์เชิญเลยค่ะต่อค่ะ
นะครับ อาจารย์เชิญเลยครับ
ครับทีนี้เพลงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นเสียงเป็นเป็นเพลงที่ เพลงเพลงลูกกรุงที่ไพเราะมากแล้วหนุ่มในยุคนั้นเนี่ย
ครับ
เอาเพลงนี้ไปร้องเพื่อจีบสาวกัน
อ๋อ
เยอะแยะมากมายเพราะว่ามันมันลึกซึ้งมันมีความหมายแล้วก็ ถ้อยคำเนี่ยมันสุดยอดแสดงถึงอารมณ์แสดงถึง
ครับ
จิตวิญญาณแห่งความรู้สึกในในเวลานั้นนะครับ ก็อย่างนี้ครับคนแต่งเนี่ยคือครู สง่า อารัมพีครูสง่าอารัมพีหรือครูแจ๋วเนี่ยแต่งเพลงทำนองนี้เก่งนะฮะ
อืม ครับ
อืม
นึกถึงไม่ทราบเราเรานำเสนอไปอย่างเพลงน้ำตาแสงใต้ ที่ใช้กับเรื่องพันท้ายนรสิงห์นวลเจ้าพี่เอ่ยคำน้องเอ่ยล้ำคำครวญ
อ๋อ จำได้ว่าเคย
นั่นนะ
เคยนำเสนอแล้วใช่ครับ
อ่าเคยไปแล้ว
ใช่
นี่นี่ก็เป็นผลงานของคนคนเดียวกันคือครูแจ๋วครูแจ๋วเป็นครูสง่าอารัมพีซึ่งล่วงลับไปแล้วแล้วก็เป็นศิลปินแห่งชาติคนหนึ่งเป็น
อ๋อ
เป็นครูเพลงรุ่นเดียวกับครูชาลีอินทรวิจิตรนะครับ
อ๋อ ครับ
เพลงนี้บันทึกเสียงครั้งแรกปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด แล้วก็เป็นเพลงเอกในภาพยนตร์เรื่องทาสเทวี
อื
อืม
นะหนังหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นบทประพันธ์ของสออาสนะจินดา
ม อ๋อครับ
แล้วก็มีการกำกับเนี่ยผู้กำกับเนี่ยคือสมครวญกระจ่างศาสตร์ นะ นำแสดงโดยใครโดยสออาสนสออาสนะจินดา
ครับ
และมารสีอิสรางกูลนะครับมีการฉาย
อ๋อ
ในโรงหนังในปี สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบแปด นะฮะ
ครับ
เป็นเพลงที่มีอิทธิพลต่อชีวิตรัก ครั้งแรกของคุณชริน
อื
นะ
ม
คือ ด้วยเพลงเนี้ย
ครับ
ก็ สามารถจะทำให้ ความใฝ่ฝันหรือความคาดหมายเนี่ย
ครับ
ประประสบผลสำเร็จ
อื
นะครับคือเด็ดดอกฟ้าว่างั้นเถอะ
ม ครับ
เธอเป็นดอกฟ้ารู้ไหมว่าเราเป็นดั่งทาสเทวี
อื
อืม
ม
รอฉันรอด้วยใจวิงวอนขอบังออนเมตตารับฝากใจ
อืม
บุญฉันมีแต่คงไม่ถึง
อืม
คือถ้าสาวคนไหนได้ฟังก็ใจอ่อนนะ
โอ๊ยระทวยเลยค่ะ
ระทดระทวยลงไปเลยล่ะแล้วก็
<chuckles>
ค่ะ
จะรู้สึกว่าเออนะฮะหนุ่มคนนี้สุดแสนจะ
โรแมนติกมากอืม
ว้าวอนเหลือเกิน อะไรทำนองนี้ด้วยนะฮะ
ครับ
ค่ะเอางั้น
ทีนี้คุณสปันเทียนประสิทธิ์เนี่ยเป็นเป็นลูกเจ้าสัวนะครับแล้ว
อืม
อืม
อ้อ
เป็นหลานของพระยาแล้วเรียนจบดีไซน์ แฟชั่นดีไซน์จากจากอังกฤษ
อ๋อ
แล้วก็มีเอ่อมีฝีมือในเรื่องของแฟชั่นของดีไซน์นี่ชั้นยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเป็นที่รู้จักกันแล้วก็โด่งดังมากในสมัยนั้นถือเป็นเป็นไฮโซที่ดังที่สุดไม่มีใครจะ
ครับ
อืม
ดังเทียบเท่านะ
ครับ
ส่วนชรินนี่เป็นเป็นเป็นเสมียนครับเป็นเสมียนของห้างแผ่นเสียง
อืม ครับ
นี่เสมียนคนหนึ่งต๊อกต่อยแล้วก็เป็นหลงรักดอกฟ้าซึ่งเป็นคนที่สูงศักดิ์ขนาดนี้เนี่ย
ครับ
ก็เลยตัวเองก็เลยรู้สึกว่าเป็นทาส
อื
ขณะที่ดอกฟ้าก็เป็นเทวีนะฮะในที่สุดเมื่อได้เพลงนี้มาก็เลยใช้เพลงนี้เป็นสื่อ
ม อื
แล้วในที่สุดก็ปรากฏว่าทั้งคู่ก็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 รักกันนะครับแต่ว่าก็เป็นที่เป็นประวัติศาสตร์เหมือนกันว่าอยู่ได้แค่สามปี
ม ครับ
ก็มีอาจจะต้องเลิกราต่อกันเลิกเลิกร้างต่อกันว่างั้นเถอะแล้วต่อมาคุณชรินทร์นันทนาครก็เลยไปมีชีวิตคู่กับเพชรราชวราช
อืม อ๋อ
นะฮะอันนี้ก็รับรู้กันนะครับลองลองฟังดูก่อนเดี๋ยวเราอาจจะมีอะไร
ครับ
อาดีค่ะ
เพิ่มเติม
อ๋อ เยี่ยมเลยครับ
บุญฉันมีแต่คงไม่ถึงฟ้าจึงไม่เวทนา คอยเฝ้าแต่คอยทุกคราดวงจันทราไม่ลอย เลื่อนมาใกล้เรา คงแงนคอยแต่คอยหายเสียได้ดวงจันทร์ไม่บรรเทา ลอยลับไม่เหลือแม่เงารู้หรือเปล่าว่าเรา นี้ช้ำชอกหรือดี เธอเป็นดอกฟ้ารู้ไหมว่าเราเป็นดังทาสเทวี แม้นไม่ปราณี ทาสนี้คงระทมอยู่เรื่อยไป รอฉันรอด้วยใจวิงวอนขอบังอ่อนเมตตารับฝากใจ เพียงยิ้มสักนิดหรือ ไทยฉันคงพองเรื่อยไป ด้วยธุลีเมตตาของเธอ เธอเป็นดอกฟ้า รู้ไหม ว่าเราเป็นดังทาสเทวี แม้นไม่ ปราณี ทาสนี้คงระทมอยู่เรื่อยไป รอฉันรอด้วยใจวิงวอนขอ บังอ่อนเมตตารับฝากใจ เพียงยิ้มสักนิดหรือไทยฉันคงพองเรื่อยไป ด้วยธุลีเมตตาของเธอ
เพราะจังเลยทาสเทวีโอ้โหแบบ
อืมไพเราะเพราะพริ้ง
ระทวยเลยนะ
แล้วรู้สึกซาบซึ้งตรึงใจนะคือถ้า
<chuckles>
ค่ะ
ครับ
เผื่อถ้าเผื่อคุณจรินนาซาบซึ้งตรึงใจในสำนวน แบบนี้เนี่ยมันเป็นสำนวนของ หนุ่มเมื่อห้าหกสิบปีที่แล้ว
อ๋อค่ะ
ก็แสดงว่าเราเป็นคนร่วมสมัยกันนะ
ได้เลยค่ะขออยู่สมัยนั้นด้วย
<chuckles> Contemporary <chuckles>
<chuckles>
เออเป็นคนร่วมสมัยแล้วดูการใช้คำของเขาเนี่ยมันมันว้าวอน
ใช
ครับ
มันรู้สึกมีค่าเหลือเกินเทวีเนี่ยนะดอกฟ้าเธอเป็นดอกฟ้ารู้ไหมว่าเราเป็นนางทาสเทวี
่ ค่ะ
นะฮะซึ่งซึ่งเป็นคำที่ที่ดีมากแล้วก็ทำให้ชวนให้หลงไหลใฝ่ฝันทีเดียวในที่สุดเห็นไหมว่าดอกฟ้าก็สามารถจะ
อืม
รักกันได้กับเสมียนห้างแผ่นเสียงทองคำห้างแผ่นเสียงคนหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ครับ
นี่คือประวัติศาสตร์เพลงอีกเพลงหนึ่งซึ่งต้องบันทึกไว้แล้วก็ที่จริงเรื่องของความรักระหว่างชรินทร์นันทนาครกับสปันเทียนประสิทธิ์เนี่ยเป็นเรื่องที่มีเรื่องราว ที่เป็นเรื่องเล่ายาวยาวเหยียดได้เลยนะฮะแต่ว่า
เหรอ <chuckles>
อืม
คงจะไม่ไม่ไม่มีโอกาสเล่าเพราะว่ามันเวลามันไม่พอ
ค่ะ เดี๋ยวไว้โอกาส
อา
แต่ก็
หน้า
ที่ให้เห็นว่า
ครับ
คุณสปันเทียนประสิทธิ์นั้น จะว่าไปแล้วเธอเป็นศิลปินนะครับ
อ๋อครับ
เธอมีความสามารถในการเขียนภาพบนผ้าไหมจีน
อื
เธอเป็นคน
ม
นะมีงานศิลป์พวก ตุ๊กตา
อืม
เป็นเป็นพวกตุ๊กตาแล้วก็เธอปั้นขึ้นเองนะครับ
โอ
แล้วเป็นคนที่ตั้งทีมฟุตบอลหญิงคิกดูเมอร์หกสิบปีก่อนตั้งทีมฟุตบอลหญิงขึ้นมา
้ อืม โอ้โฮ เท่มาก
ตั้งวงดนตรีขึ้นมาด้วยอย่างนี้เป็นต้น
อืม
แล้วก็รับจ้างแต่งสวน
โอ้โฮ
ไอ้ความเป็นศิลปินมีทำได้หลายอย่างนะครับ
อืม
โอ
นำซ้ำก็ยังนะฮะอะไรนะเป็นโหรด้วยนะฮะตามประวัติเนี่ย
้ อุ๊ย เหรอ ครับ
เป็นโหรด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้
โอ้โฮ รอบด้าน
ค่ะ
ก็เป็น
จริง ๆ
อีกคนหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ซึ่งซึ่งผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณชรินทร์นันทนาครครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์คะ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
เวลาจะหมดพอดี สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับพอดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดี